สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแตงหวาน Entertainment ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด รอบชุดประจำชาติของ Missglobal 2024 เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยสาวงามตัวแทนจากประเทศไทย ได้สวมใส่ชุดประจำชาติไทยประยุกต์ พร้อมท่าร่ายรำที่สวยงาม โชว์เอกลักษณ์ความเป็นไทยให้ชาวโลกได้รับรู้ไปเลยว่า นี่คือวัฒนธรรมของจริง ไม่ใช่ของก๊อปปี้แบบประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะที่ทาง Missglobal เขมรก็ได้สวมใส่ชุดลอยกระทง เป็นชุดประจำชาติ พร้อมกับถือกระทงที่แปะรูปธงชาติเขมรออกมา เพื่อนำเสนอวัฒนธรรมปลอมๆของตัวเอง ให้ชาวโลกได้รับรู้ และอีกหนึ่งดราม่าของการประกวด Missglobal รอบชุดประจำชาติเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ พิธีกรทั้ง 3 คนบนเวที สวมใส่ชุดที่มีลักษณะคล้ายชุดไทยสบายและชุดไทยพระราชทาน แทนที่จะใส่ชุดซัมปอตหรือชุดนางอัปสราโบราณของประเทศตัวเอง แต่กลับมาใส่ชุดไทย เพื่อโชว์ชาวโลกซะงั้น ก็ดูออกแหละครับ ว่าอยากมีตัวตนบนเวทีโลก ก็เลยไล่เคลมชาวบ้านไปทั่ว อย่างไรก็ตาม ชาวโลกเขาดูออกอันไหนของก๊อปอันไหนของแท้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ